สวัสดีครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมงานอาจารย์ศิลป์ พีระศรีจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เรามาดูกันเลยครับในคลิปนี้ไป let's go
สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม วันนี้คุณอยู่กับผม ItsPattoTime นะครับ แล้วก็วันนี้คุณอยู่ใน vlog ซีซั่นที่สองนะครับวันนี้นะครับเป็นฤกษ์งามโอกาสดีนะครับโอ้ลมเสียงลมมันอาจจะเข้าขออภัยด้วยนะครับ เป็นเรื่องงามยามดีนะครับ เป็นงานวันอาจารย์ศิลป์ พีระศรีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้เขาจัดอะไรกันในมหาวิทยาลัยไปไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราย้อนไปดู
มิตรอาไบเทน
อันนี้คือวันก่อนเริ่มงาน
ไหน อ๋อ
สวัสดีค่ะและมาพบกับ It's Patto Time และวันนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่เอ่ยสองทุ่ม
แคทแคท
และ
แคทแคทกำลังเป็นบล็อกเกอร์อยู่
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสอง
แคทแคท เพื่อนเรียกค่ะ
เฮ้ยไหน เนี่ยเอาไหม
สวัสดีครับ <laughs> ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเปิดรายการ <laughs> มีคนเปิดรายการให้ผมแล้ว
ไม่ใช่ชื่อฉันโอ้ย
อ๋อนะครับผม เดี๋ยววันนี้ไป เดินที่คณะไอ้นี่กันนะจิตรกรรม
คณะจิตรกรรม
ครับผม วันนี้อยู่กับเพื่อนอีกคนนะครับ ชื่อโยนะฮะ
อ้าวถ่ายแล้วเหรอ
<laughs> ไป let's go กันเลยดีกว่า <laughs> อันนี้คือเรามากันตอนกลางคืนนะฮะ วันก่อนงานจะเริ่ม พูดง่ายๆคือเรามา spoil
สวัสดีค่ะแล้ววันนี้เราก็มากันที่ตึกอะไรคะจิตตะ
อะไรอ่ะ
ก่อน
จิตตะ เก่งมากค่ะและนี่คือ
<laughs> จิตรกร
บรรยากาศ และนี่คือบรรยากาศเนี่ย เฮ้ยเด็กจิตกรรมนำหน่อย
นี่เด็กเด็กจิตรกรรมนำหน่อยครับ
คนเดียวกันไหม
สุดยอด <laughs> ไม่ไม่เก็บต่อแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่มันพลิกแผ่นเดียวหนู
อ๋อเฮ้ยได้อยู่
One two three go one two three go one two three go โอเคโอ้ยยังไม่กดสัก
เอา <laughs> อย่าง
ดีครับไป
ครับครับไป อ่าสวยมากครับ สวยสุดยอด เอา ผมงงไปหมดแล้วนะ
ว้าวคนที่ค่ะ
ฮะ ก็
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ถ่ายคลิปไง
อ๋อ
นี่ ไปเถอะ งั้นก็ไปตรงศึกษาไหมล่ะ
สองคนนี้คืออะไรกัน
<laughs> ถ่ายคลิป ไปศึกษาไหมล่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นเห็นแต่แต่หน้า อ่ะตากล้อง
ตากล้องกิตติมศักดิ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแล้ววันนี้เราก็มากันที่คณะจิตรกรรมศิลปะ ซึ่งเราก็มากวนเขาทำงานจ้า
ที่จริงแล้วนะครับผมยังมีเรียนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเรียนก่อนผมลืม เออผมตื่นมาแต่เช้าผมก็ลืมพูดถึงเรื่องเรียน นะครับที่จริงแล้ววันนี้ผมมีเรียนแปดโมงครึ่งนะครับวิชาเดียวแต่ว่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเรียนก่อนแล้วกันนะครับอาจจะมีฟุตเทจนิดหน่อยไม่รู้ว่า <laughs> ไปขึ้นไปเลยดีกว่า นะครับตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่างานวันนี้มีอะไรกันบ้างไป let's go สองสองคนนี้ เรียนเยอรมันต่อ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามาถ่ายกันตอนเย็นก็ได้ค่ะเออแล้วเมื่อไรปากกาจะคือ อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปกับจีโน่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน
ไปครับ ไป let's go กันเลยดีกว่า
ไป
ไป ตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่ลานอาจารย์ศิลป์เหมือนเดิมนะครับแต่เพิ่มเติมคือตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามกว่าๆแล้วก็ตอนนี้กำลังมีการ วอร์มเครื่องดนตรีนะครับสำหรับคอนเสิร์ตในช่วงเย็นนั่นเองนะครับแต่ไม่รู้ว่ากี่โมงนะ หาคอนเทนต์ระหว่างทางครับท่านผู้ชม ตอนนี้มันยังก็เริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วนี่ดนตรีมาบรรยากาศกำลังดีครับดนตรีกำลังโดน
เออ อย่าลืมตลาดนัดด้วย
เอ อนะครับ แต่ว่า มันยังอยู่ในเฟสของการเตรียมตัวนะครับเออแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวผมจะไปถามเรื่องชุมนุมด้วยชมรมไม่ใช่ชุมนุมโอ้ยติดมาจากมัธยม
เออเขาเปลี่ยนไปหมดแล้ว
เออ นะฮะเวลาเปลี่ยนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนครับก็อย่างเงี้ยแหละฮะเรามันเป็นคนไม่ move on เอ
เดี๋ยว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 คนไม่มูฟออนด้วย
อ คนไม่ move on นะ
เออ
เออก็ว่าไปเดี๋ยวเรารอทางชมรมเขาจัดของกันเสร็จก่อนแต่ไม่รู้ว่างานจะได้จัดไหมนะครับก็อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นี้ว่า นะเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ แต่ก็
คือคือมันดีมาโดยตลอดเลยนะทุกคนจนกระทั่งมาถึงตอนเนี้ยมันเพิ่งมาครึ้มไงตอนเนี้ย
<laughs> นะครับเรามาดูกันครับว่าสุดท้ายแล้ว งานจะได้ไปต่อไหมแล้วผมจะได้ไปคุยกับทางชมรมเขาไหมนะครับไปแล้วครับ let's go
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะฝนกำลังตกหนักนะครับ เออแล้วก็ต้องเดินไปกิจกรรม นะครับเพื่อไปดูกันว่ามันจะมีอะไรกันนะฮะ ก็ไป ได้แค่นี้แหละนะครับมือหนึ่งถือร่มอีกมือหนึ่งถือกล้อง เยี่ยมยอดนะครับ สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับนะฮะก็จะประมาณนี้แหละไป นี่เดี๋ยวให้คนดูกันนะครับ ไง แสงสีเสียงนะครับเหมือนเมื่อวานเดะ นะแต่วันนี้คือวันจัดงานเมื่อวานแค่วันซ้อมไป let's go
เริ่มจากฝั่งนู้นแล้วกัน
สวัสดีครับ เอาละครับตอนนี้เรา อยู่ในโซนนิทรรศการนะครับขออภัยที่เสียงมันอาจจะดังไปนิดนึงนะอันนี้อยู่กับทุกคนเลยนะครับอ่า ไปกันดีกว่าครับ let's go เอาละ ไป นี่พามาดูผลงาน นะครับ เออพรุ่งนี้ก็วันจันทร์เสร็จแล้วนะฮะ อ่า นะครับ นี่นี่เอ้ยรูปนั้นน่าสนใจมากเลยทุกคน นี่ครับ ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
กระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์
มาตามไปอาจารย์เลยครับอันนี้เป็นรูปมีม
ก็
ได้ได้
ไม่หายด้วยกันเหรอ อะไรแต่เขาคนเดียวงง
สารคดีสัตว์โลกครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับ อบอบไม่รู้ตัวอะไร <laughs> Do what you believe, believe what you do เอาละครับโซนต่อไปเอ้ยน่าเฟี้ยวอ่ะ เนี่ยแกดูตัวพวกแกดิ
ไม่เหรอ
สีฟ้าแบบนีออนอ่ะ เนี่ยแกแกดูกล้อง เข้าตาม
เฟี้ยวอ่ะ แกเหมือนเขารองเท้าชมพูเลยอ่ะ
แล้วแบบเชื่อมอ่ะเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ รองเท้าเรืองแสง
ไม่รู้อ่ะหน่อย
ในขณะที่ทุกคนนะครับมีแสงกัน ทำไมผมเป็นคนเดียวที่ไม่มีแสง ดูดิทุกคนมีแสงหมดเลยอ่ะ เออแต่เสื้อผมไม่เรืองแสง แสดงว่าผมเป็นคนที่ไม่มีไฟในตัวนะครับเออคลิปนี้ก็จะไม่ได้ลงแล้วเพราะว่าหมดไฟนะครับล้อเล่น โอเคนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินสักครู่แล้วกลับมาเจอกันใหม่ <laughs> พักชมพักชมสิ่งที่น่าสนใจว่างั้นไป let's go เอาละครับตอนนี้ยังอยู่อีกโซนหนึ่งนะครับ ที่เป็นในส่วนของ
ชมรม
ชมรมนะครับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าตึกอธิการบดีนะครับ แล้วก็เป็น อ่ารูปปั้นของอาจารย์ศิลป์ พีระศรีนะครับ ตรงนี้อย่างที่ผมได้โชว์ไปเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้ก็ มีงานจัดไว้อยู่นะครับ อย่างที่เห็นเลยนี่แล้วตรงนี้ก็มีชมรมด้วยครับ อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่ามีอะไรบ้าง
อย่างเงี้ยครับ เราก็จะเห็นรูปที่เขาถ่ายไว้อย่างนี้ครับ ปกติเราจะไว้ใส่กับเครื่องฉายสไลด์อ่าแล้วขึ้นจอโปรเจคเตอร์
ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ผมไม่ชอบครับ จะให้ผมบุกน้ำลุยไฟผมตอบว่าได้ครับ
โอเค เอาละครับท่านผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้ก็คือทั้งหมดของงานอาจารย์ศิลป์ พีระศรีนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์และกด subscribe ที่ช่องของ JenoXLK รวมถึงช่องของแมวเศร้าคนนี้ด้วยนะครับ อ่าทั้งสอง <laughs> เอาเลยครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ